สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสูตรครบสองตัวบนนะคะ คลิปนี้จะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ เป็นสูตรสามลงที่ช่องนี้เป็นงวดแรกนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักสิบ เก้าบวกสองนะคะ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่ง สาม ห้า หกนะคะ แล้วก็แปด ศูนย์ สองนะคะ ก็คือ หนึ่งบวกสองนะคะ เป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะ แล้วก็หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองนะคะ เป็นสองนะคะ สูตรนะคะ สถิตินะคะ ย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เข้าที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หก งวดต่อมานะคะ สี่บวกหกนะคะ เป็นสิบนะคะ เลขเด่นคือศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะ เลขที่ออกหกเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์แล้วก็เก้านะคะ งวดต่อมานะคะ ห้าบวกสี่นะคะ เป็นเก้า เลขเด่นคือเก้า หนึ่ง สาม สี่ หก แปด ศูนย์นะคะ เลขที่ออกห้าเก้าสาม เข้าที่เก้านะคะ แล้วก็สาม งวดต่อมานะคะ สี่บวกหกเป็นสิบนะคะ เลขเด่นคือศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะ เลขที่ออกห้าศูนย์สี่นะคะ เข้าที่ศูนย์แล้วก็สี่นะคะ งวดต่อมานะคะ แปดบวกหนึ่งนะคะ เป็นเก้า เลขเด่นคือเก้า หนึ่ง สาม สี่ หก แปด ศูนย์นะคะ เลขที่ออกห้าเก้า ห้าศูนย์สามนะคะ ขออภัยค่ะ เข้าที่สามแล้วก็ศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะเจ็ด เก้าบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบหกเลขเด่นคือหก แปด ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดนะคะเลขที่ออกสามสามหกนะคะ เข้าที่หกแล้วก็ สามนะคะ งวดต่อมานะคะหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะ เลขเด่นที่ได้คือสองสี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะเลขที่ออกศูนย์สี่หนึ่ง เข้าที่สี่นะคะแล้วก็หนึ่ง งวดถัดมานะคะเจ็ด แปดบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบห้าเลขเด่นคือห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองสี่หกนะคะเลขที่ออกแปดหกเจ็ดนะคะ เข้าที่ หกแล้วก็เจ็ดนะคะงวดถัดมา งวดถัดมานะคะสี่บวกหนึ่งนะคะเป็นห้าเลขเด่นคือห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองสี่หกนะคะเลขที่ออกหกศูนย์หกนะคะ เข้าที่ ศูนย์นะคะ แล้วก็หก งวดต่อมานะคะสามบวกห้านะคะเลขเด่นคือห้าเจ็ด เก้าศูนย์สองสี่หกนะคะเลขที่ออกหกหกสองนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ ศูนย์บวกศูนย์นะคะ ศูนย์บวกศูนย์นะคะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะ ได้สอง สองบวกสองนะคะ เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะ ได้ห้า ห้าบวกสองนะคะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกสองนะคะเป็นสิบเอ็ด เลขเด่นงวดนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ด เก้าหนึ่งนะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะเป็นสูตรครบบน สูตรที่สองนะคะเป็นสูตรสี่นะคะ ลงที่ช่องนี้นะคะเป็นงวดแรกนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะคะสถิติย้อนหลังนะคะตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออกห้าเก้าสามนะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักร้อยนะคะคูณสามแล้วก็ ใช้รางวัล เลขท้ายนะคะหมุนครั้งที่หนึ่งใช้หลักร้อยนะคะแล้วก็บวกตามด้วยแปดคงที่ หกคูณสามนะคะได้สิบแปด บวกหนึ่งหลักร้อยบวกแปดคงที่เป็นสิบเจ็ดนะคะเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามนะคะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะศูนย์ เลขที่ออกนะคะห้าเก้าสามนะคะ เข้าที่ เก้านะคะแล้วก็สาม งวดต่อมานะคะ ห้าคูณสามนะคะเป็นสิบห้า บวกสี่หลักร้อยบวกแปดคงที่ เป็นสิบเจ็ดนะคะเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะเลขที่ออกห้าศูนย์สี่นะคะ งวดต่อมานะคะ ห้าคูณสามได้สิบห้าบวกสี่หลักร้อยบวกแปดคงที่เลขเด่นที่ได้คือเจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะคะเลขที่ออกห้าศูนย์สามนะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะแล้วก็สาม งวดต่อมานะคะ ห้าคูณสามนะคะเป็นสิบห้าบวกเจ็ดหลักร้อยบวก ขออภัยค่ะ บวกเจ็ดหลักร้อยนะคะแล้วก็บวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปดนะคะเลขที่ออกสาม สาม หกนะคะ เข้าที่สาม แล้วก็หกนะคะ งวดถัดมานะคะสามคูณสามนะคะได้เก้าบวกสี่หลักร้อยบวกแปดคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะคะ เลขที่ออกนะคะศูนย์ สี่ หนึ่งเข้าที่ สี่แล้วก็หนึ่งนะคะ งวดถัดมานะคะศูนย์คูณสามได้ศูนย์นะคะบวกหกหลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือสี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเลขที่ออกแปด หก เจ็ดนะคะ เข้าที่หกแล้วก็เจ็ด งวดถัดมานะคะแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่บวกหกหลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะคะเลขที่ออกหกศูนย์หกนะคะ ต่อมานะคะหกคูณสามนะคะเป็นสิบแปดบวกศูนย์หลักร้อยบวกแปดคงที่เลขเด่นที่ได้นะคะคือหกแปดเก้า สองสามสี่นะคะ เลขที่ออกนะคะหก หกสองนะคะ เข้าที่หกแล้วก็สองนะคะ สูตรนี้นะคะระยะการเดินทั้งหมดนะคะแปดงวดนะคะ งวดต่อไปนะคะเป็นงวดที่เก้านะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะหกคูณสามนะคะได้สิบแปดบวกศูนย์ หลักร้อยบวกตามด้วยแปดคงที่นะคะเลขเด่นคือ หกนะคะหกบวกสอง ได้แปดนะคะแปดบวกหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกสามนะคะได้สิบสองใช้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะสามบวกหนึ่ง ได้สี่นะคะเลข เด่นที่ได้นะคะก็คือหกแปดเก้าสองสามสี่นะคะสูตรนี้ สูตรนี้นะคะแอด นำมาจากสูตรหลักสิบนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดู สูตรนี้นะคะสถิติย้อนหลังนะคะตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออกห้าเก้าสามเนาะ สามตัวแรกนะคะสามตัวแรก ตั้งแต่งวดนี้นะคะ จะเดินที่หลักสิบนะคะส่วนงวดนี้เนาะก็จะเป็นหกแปดเก้านะคะเนี่ยค่ะ สามตัวแรกนะคะตั้งแต่งวดนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เดินที่หลักสิบนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะครบบนนะคะได้ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งส่วนสูตรที่สองนะคะ หก แปด เก้า สอง สาม สี่นะคะตัวเลขที่ชนกันนะคะ สองแล้วก็สี่แล้วก็เก้าชนเพียงแค่สามตัวนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะใช้เจ็ดตัวเนาะสูตรที่สองนะคะใช้หกตัวหรือว่าสูตรนี้จะหลุดเนาะสูตรนี้มีติดเลขศูนย์เนาะงวดนี้แอดชอบศูนย์เป็นพิเศษเนาะ อาจจะได้ขยาย คลิปนี้นะคะก็ มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ